พระโสดาบันโสตะแปลว่ากระแสแห่งความสิ้นทุกข์หรือกระแสแห่งพนิพานภาคพิถึงแล้วแปลออกแปลอย่างนั้นโสตะแปลว่ากระแสแห่งพนิพานหรือกระแสแห่งความสิ้นทุกข์ได้ปรากฏขึ้นแล้วพระโสดามีสามประเภทประเภท ที่ยืดยาวบ้างก็เยาวะผู้สำเร็จเป็นพระโสดาแล้วจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์แต่ไม่ไปเป็นสัตว์นอกจากเป็นมนุษย์แล้วไปเป็นเทวดาแล้วกลับมาเกิดอีกตายอีกเพียงเจ็ดชาติเท่านั้นแต่ไม่ไปตกนรกนี่เพียงเจ็ดชาติเป็นขั้นยาขั้นที่สอง กลับมาเกิดอีกเพียงสามชาติแล้วก็ถึงนิพพานทัานที่หยาบมาเกิดถึงเจ็ดชาติแล้วก็สิ้นสุดไปถึงนิพพานอันที่สามเรียกว่าชั้นอุกฤษชั้นดีเยี่ยมมาเกิดเพียงชาติเดียวแล้วก็บรรลุมรคนิพพานขึ้นไปในชาตินั้นก็ได้ หรือกลับมาเกิดอีกชาติเดียวก็ได้แล้วก็ไปนิพพานด้วยกันนี่เรียกว่าโสตะแปลว่กษากระแสงพิพานี่คือธรรมที่เราได้บำเพ็ญมาสาก,กัดละต้อนพบชาติที่ยืดยาวแสนยาวนั้นให้หดย่นเข้ามาจนถึงขั้นตายตัวว่าอย่างนานที่สุดผู้สำเร็จพระโสดาแล้วได้ เกิดเพียงเจ็ดชาติเท่านั้นจากนั้นก็ถึงวิมุตติพินาสกิทาอนาคาเป็นขั้นขั้นขึิน,นไปสติอันสกิทาคาก็สูงขึ้นไปหน่อย